สร้างสรรค์สร้างสุข เดินไปสู่เป้าหมายด้วยใจที่เป็นสุข หนึ่งในการใช้ทักษะ Creative Thinking เมื่อเราเห็นปัญหาแล้วก็คือเราเริ่มต้นที่จะเห็นความทุกข์ เราก็เริ่มต้นที่จะค่อยๆเข้าใจว่าอะไรทำให้เราหวาดกลัว เรากังวล และเราก็ต้องก้าวต่อไปเพื่อหาทางแก้ปัญหา ให้เราไปสู่เป้าหมายของเรา การแก้ปัญหาได้ เราต้องใช้ทักษะที่เรียกว่าทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทักษะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อใจของเรามีความสุข ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนในการมองโลก ความเราจะรู้สึกได้เนี่ย สุขได้เนี่ยก็คือเมื่อเราใส่ใจคนรอบข้าง มีความเอื้ออาทร หลายๆครั้งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น การจะมีไปสู่เป้าหมายได้ อย่าลืมนะคะ ต้องรักษาใจให้เบิกบาน ร่าเริง และมีความสุข เพราะจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณค่ะ